อ่ะต่อไปนะครับการเข้าใช้งานนะครับ Classroom นะครับของ Google นะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บนะครับของ Google นะครับ google dot com เสร็จแล้วก็มาที่มุมขวานะครับคำว่าลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เสร็จแล้วให้เรากรอกนะครับอีเมล address ที่เราสมัครนะครับสมาชิกไปนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ใส่นะครับรหัสผ่านนะครับให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปนะครับ ถ้าเรากรอกข้อมูลถูกนะครับ ก็จะวิ่งมาหน้านะครับบัญชีนะครับเห็นเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์นี้เป็นรูป เราสามารถเปลี่ยนรูปได้นะครับ เสร็จแล้วระบบจะถามว่าเราจะบันทึกรหัสผ่านไว้ไหมในกรณีที่เข้าครั้งถัดไปนะครับ โดยที่ไม่ต้องกรอกรหัสผ่านใหม่ เราสามารถกดจำได้ หรือถ้าเกิดเราไปใช้เครื่องสาธารณะเครื่องอื่นนะครับ แนะนำไม่ต้องกดจำนะครับ เดี๋ยวมีคนนำอีเมลเราไปใช้งานครับ ในที่นี้ผมจะกด never นะครับ เมื่อเราเข้าระบบผ่านแล้วนะครับ เราจะเห็นคำว่า Gmail ค้นรูป แล้วก็จะมีตารางจุดตัวนี้ เก้า จุดนะครับ เป็นแอปของ Google นะครับ ให้เราคลิกที่แอปของ Google นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ เลือกคำว่า Classroom นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการเข้าใช้งานวิธีที่สองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะพบหน้าต่างนะครับของการสร้างนะครับ บทเรียนด้วย Google Classroom นะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถสร้างนะครับ บทเรียนของ Google Classroom ได้เลยครับ